วันนี้เดินทางด้วยรถบัสนะคะ เข้าไปในเมือง ห่างจากบ้านเราประมาณ ห้า กิโลเมตรนะคะ เอ่อ เราไม่ขับรถไปนะคะ เพราะว่าตอนเย็นเราจะไปทานอาหารแล้วก็นั่งดื่มกับแฟนนะคะ ฝรั่งเวลาดื่มแล้วเขาจะไม่ขับรถนะคะ เขาจะเคร่งมากเลย เวลาตำรวจจับอย่างเงี้ย เขาจะยึดใบขับขี่ถ้าเราดื่มนะคะ เขาก็ตัดปัญหาเลยว่าไม่ขับรถไปค่ะ ไปรถบัสเพราะไม่ไกล แล้วเราก็จะเดินไปช้อปปิ้งหลายๆที่นะคะ การฝากรถมันก็จะเสียที่ฝากรถด้วย ก็เลยไม่ไม่ขับไปตัดปัญหาเลย เพราะว่าต้องไปเดินช้อปปิ้งหลายที่ บรรยากาศบนรถบัสตอนเช้า ตอนนี้ประมาณ เก้าโมงนะคะ ช่วงนี้คนก็ไม่เยอะมากค่ะ มีคนอยู่ประมาณ ห้าหก คนค่ะ อยู่บนรถ ก็จะขึ้นมาเรื่อยๆ อยู่ข้างหลังก็มีนะคะ บรรยากาศวันนี้อยู่ที่ สิบแปด องศานะคะ อากาศเย็นๆสบายค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะ ตอนนี้เรามาถึงร้านแว็กขนแล้วนะคะ เราพาแฟนมาแว็กขนหลังนะคะ เอาขนที่หลังออกนะคะ เพราะเขาไม่ชอบให้มีขนเยอะ อันนี้เป็นร้านทำเล็บ ร้านสักคิ้ว ร้านนวด และก็ร้านแว็กขนค่ะ มีทุกอย่างเลยค่ะ รวมในนี้เป็นคนไทยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาช้อปปิ้งค่ะ เรามาหาซื้อรองเท้ากันค่ะ เลือกรองเท้าไม่ได้ดั่งใจเลยบางที อันที่เราชอบก็ไม่มีไซส์ บางทีใส่ไอ้ที่เราชอบสูงๆหน่อย มันก็จะดูหนักๆไป เราไม่ชอบเวลาเดินมันหนัก ก็เลยเลือกที่เบาๆนะคะ เราก็ลองใส่หลายคู่ แต่คู่ที่เลือกคือมันเบาใส่แล้วสบายเท้า แต่เขาก็จะโชว์แค่ข้างหนึ่ง แต่เราก็ให้เขาเอาเบอร์ที่เขาโชว์ ให้ไปเลือกอยู่ในกล่องนะคะ ให้ไปหาสินค้า แต่ทีนี้เขาหาไม่เจอ ก็ไม่ได้เราก็เลยสั่งไว้ เสร็จแล้วเราก็เลยมาช้อปปิ้งอีกร้านหนึ่งนะคะ แฟนก็ได้เสื้อสองตัว อันนี้ก็เป็นร้านรองเท้าอีกร้านหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาช้อปปิ้งเหนื่อยแล้วเราก็มานั่งดื่มกันที่ร้านประจำของเรานะคะ ที่นี่คือร้าน The Moon in the Square นะคะ ร้านประจำเราเลยชอบร้านนี้ค่ะ เพราะเขาดูแลลูกค้าดีค่ะ วันนี้เราดื่มแค่น้ำแอปเปิลนะคะ ใส่น้ำแข็ง แฟนก็ดื่มน้ำลำไยมีฟองเหมือนเดิม เสร็จแล้วเราก็มาช้อปปิ้งกันที่ ที เค Maxx นะคะ ที เค Maxx ก็จะเป็นของยี่ห้อหน่อยหนึ่งนะคะ เขาก็จะเอามาลดราคานะคะ มีทุกอย่างเลยค่ะ ให้เลือกสรรแล้วแต่เราชอบเลย แล้วแต่เราจะเลือกได้นะคะ บางทีก็ ช็อปจนเหนื่อยค่ะ ไม่รู้จะเอาแบบไหน เลือกจนตาลาย บางทีไซส์ฝรั่งมันก็ใหญ่กว่าของเรานิดนึงนะคะ เราก็จะเลือกไม่ค่อยได้ อันนี้ ซุป ซุปเปอร์อะไร ร้านเนี่ย ร้านนี้ราคาแพงหน่อยหนึ่งนะ มันเป็นยี่ห้อ อะไร ลืมแล้ว สินค้าก็จะ สวยงามแล้วแต่สไตล์นะคะ แต่เราเลือกไม่ค่อยได้ เพราะว่า มันไซส์ใหญ่ค่ะ ช้อปปิ้งเหนื่อยแล้วก็แวะมา ทานอาหารอีกร้านนะคะ ทานอาหารค่ำกันค่ะ วันนี้เราได้กุ้งทอดราดข้าวนะคะ เป็น แล้วก็แฟนได้